สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานแล้วก็การเงินของคุณของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในเดือนตุลาคมนะคะพ.ศ. 2565 ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 นะคะพฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราคือทางไทยนะคะ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้ว หมอพูดทุกคลิปนะคะเผื่อท่านใหม่ๆเข้ามารับชม พลังงานนี้คือพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆนะคะ หมอไม่ได้ไปเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษ บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ หรือตรงแค่บางส่วนก็ได้ ก็คืออย่าเอาการดูดวงทั่วไปนี้ไปตัดสินใจว่าเป็นของเราทุกอย่าง ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด ถ้าอ่านความรักไพ่นี้อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะ ก่อนที่จะฟังไพ่นางฟ้านะคะ บอกอะไรคุณ New Love คุณจะเจอความรักครั้งใหม่ แล้วก็ romantic feeling นะคะ อาจจะได้ออกเดทอาจจะได้เที่ยวหรือแสดงความรู้สึกนะคะ อ่อนโยนของคุณออกมาก็ได้ หรือเราต้องคือเราสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆนะคะ เพื่อนๆตรงนี้ ชาวพิจิกนะคะ ที่ผ่านมาคุณมีคนเก่าของคุณกลับมาหรือเปล่าคะไพ่มันโยกกันหมดเลย ค่ะ ที่ผ่านมา5นาทีที่แล้วก็คือที่ผ่านมาเมื่อวานนะคะ ถูกไหมเดือนที่แล้วก็คือที่ผ่านมาหมดก็คืออดีต คนเก่าหมายถึงอาจจะเป็นคนคุยคนคบคนที่ทำให้คุณเจ็บก็ได้หรือแม้แต่เพื่อนเก่าก็ได้นะคะ ตรงนี้นะหรือคนคุ้นเคย เขากลับมานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคนที่เคยเทคุณไปก็ได้เนี่ยไพ่ขึ้นมาเด่นเลยเนี่ย เทคุณไปทิ้งคุณไปหรือคุณเทเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าทำไมคุณเป็นคิงดาบซะแล้ว ถ้าใครจะรับคนเดิมหมอไม่ได้ว่านะแต่หมอจะอ่านตามไพ่ของหมอเนาะนะคะ พิจิกบางท่านเป็นคิงถือดาบ นะคะเข้ามาคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่อยากรับก็ได้ช่วงนี้ที่ผ่านมาไม่ว่าเราคิดอะไรแต่ณตอนนี้มันเหมือนว่า กระบวนการของเวลานะคะ ทำให้เยียวยาหัวใจเราแล้วเราก็เริ่มคิดได้เริ่มวิเคราะห์เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็อยู่คนเดียวได้คุณจะเริ่มคิดเขาทิ้งเราไปเพราะอะไรทำไมพอกลับมาคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขากลับมานะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองเผลอๆบางท่านมีคนใหม่แล้วด้วยนะคะตรงนี้ ความสัมพันธ์2ถ้วยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ชาวราศีพิจิกคนโสดนะคะเพื่อนๆมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบรักคนใหม่ New Love ขึ้นมาเลยนะคะตรงนี้แล้วก็1เหรียญ คนนี้นะคะพร้อมที่จะ offer คำว่า offer หมายถึงความรู้สึกความคิดก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ2ถ้วยนะคะเข้ามาคุณก็คงรู้สึกดี Emperor กับ Empress เราสมควรนะคะเพื่อนๆที่จะได้รับความรักดีๆนะคะคนที่คู่ควรคนที่คุณเหมาะสมกันนะคะคนที่เป็นเขาเรียกว่าคนที่รู้สึกว่าอาจจะศีลเสมอกันหรือไม่ทัศนคติบางอย่างนะคะไพ่ Emperor Empress นี่ไพ่คู่เมเจอร์ชุดใหญ่ด้วยนะคะเนื้อคู่ของคุณมีโอกาสได้เจอนะคะเพื่อนๆแต่ว่า ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับเราคือเราไม่รีบอะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะเพื่อนๆเรามีอะไรที่แตกต่างกันไหม คือคนเราไปเจอกันครั้งแรกมันก็ดีหมดแหละถูกไหมคะแรกๆนานๆไปถึงจะได้เรียนรู้กันไปงั้นหมอแนะนำว่าไพ่9เหรียญคุณก็ไม่ได้รีบหรอกคุณก็อยู่ในโหมดโสดสวยและรวยมาก นะคะคุณทรีตทุกคนที่จะเข้ามาด้วยซ้ำนะคะตรงนี้นะบางท่านมีคน เดิมๆที่ห่างหายไปคนที่คุณเทหรือเขาเทเรากลับมานะคะทั้งที่คุณก็อยู่ได้ด้วยละและเผลอๆบางท่านมีคนใหม่เข้ามาด้วย ตกตำแหน่งความคิดของเขา เขาก็รู้สึกผิดนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ มีคำว่ารู้สึกผิดคือมันไม่ได้หมายถึงว่าต้องผิดเต็ม 100% หรอกคือเขาก็มีจิตสำนึกบ้างเขาก็มีส่วนผิดที่ทำให้ถ้วยมันล้มลงไปพังลงไปนะคะตรงนี้ขึ้นมานะ ส่วนการเงินนะคะชาวราศีพิจิกที่ผ่านมานะคะคุณรู้สึกว่า นะคะ คุณเป็นปัญหาเรื่องการเงินมานะคะคุณต่อสู้คุณดิ้นรนกับการเงินของคุณมาแล้วแต่ณตอนนี้เพื่อนๆนะคะ9เหรียญ10เหรียญมันบ่งบอกสถานการณ์ว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสให้เราเช่นการเงินมีคนหยิบยื่นให้เราหรือแม้แต่ความคิดหรือแม้แต่ไอเดียนะคะ9เหรียญเป็นเงินที่คุณอาจจะได้จากการทำงานทำธุรกิจช่วงนี้แล้วบูมหรือขายที่ขายทาง นะคะหรือบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อนๆที่มีการเงินเข้ามาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสนะขายที่ขายทางหรืออยากได้ที่ได้ทางไพ่มันก็ขึ้นมันสลับกันได้ถูกไหมคะ เราอยากได้ที่หรือเราขายนะคะอสังหาพวกนี้มีโอกาสได้เงินก้อน อะไรที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังที่ผ่านมามันจะถูกคลี่คลาย นะคะ ขอให้เราได้ก้าวต่อไปแต่เราจะมีประสบการณ์ในการเรียนรู้ถูกไหมคะไม่ว่าจะความรักไม่ว่าจะการงานและก็การเงินหมอเชื่อว่าชาวราศีพิจิกเป็นคนเก่ง มีไฟเป็นคนมีความสามารถแต่นั่นแหละค่ะ คุณที่ผ่านมาคุณมีสภาวะที่กดดันอึดอัดกับอาจจะเป็นลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานก็ได้เพื่อนๆนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่ The Star เป็นคนโดดเด่นเป็นคน Emperor คือเรารักษามาตรฐานเราทำงานด้วยความเอาง่ายๆเราก็ทำงานด้วยความจริงจัง ชัดเจนเรามีเป้าหมายของเรานะคะตรงนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะคนเลยรู้สึกว่า อาจจะอิจฉาเราหน่อยๆนะไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆเราทำของเราไปดีกว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้แล้วค่ะตรงนี้ นะคะหมอขอดูที่ผ่านมานิดนึง ราศีพิจิกอาจจะคุยหรือดิวกับธาตุดิน กันพฤษภมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกสตาชาวกุมลัคนากุมธาตุลมตุลกุมเมถุนราศีเมษลัคนาเมษหรือแม้แต่คนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาความรักมันนิ่งมันเงียบนะคะเพื่อนๆคุณก็คงเริ่มทำใจได้บ้างแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งเหรียญที่ผ่านมาคุณเคยหยิบยื่นโอกาสให้เขารอเขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตรงนี้ขึ้นมา ความรัก The Strength นะคะสิงห์ลัคนาสิงห์ความรักที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะประคับประคองนะคะพยายามบางคนไปไปกลับกับคนนี้แล้วด้วยหรือพยายามในความรักที่อดทนนะคะในความรักความสัมพันธ์นะคะตรงนี้ขึ้นมานะ The High Priestess นะคะ ความรักความสัมพันธ์เขามีความลับกับเราเยอะ หรือเราไปเจอคนที่เขามีเจ้าของ หรือเรานี่แหละเป็นตัวจริง แต่เขาทำอะไรลับหลังเรานะคะ เจ็ดดาบขึ้นมาเลยอ่ะเขาแอบทำอะไรลับหลังเราโกหกเรา แต่ถ้าเป็นงานนะเพื่อนๆหมอบอกเลยคุณมีคู่แข่งเยอะคอยตัดแข้งตัดขา อิจฉานะคะทำอะไรก๊อปปี้ผลงาน หรือคือ ไม่ค่อยโอเคกับเรานะคะ ตรงนี้ขึ้นมาแต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ เราก็ทำผลงานของเราไปนะคะ คุณก็ยังมีเพื่อนที่ดีแล้วก็ที่ไม่ดีก็ปล่อยไปนะคะ นะคะ คุณอาจจะมีกำแพงกับความรัก คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นวิบากกรรมของเราหรือเปล่า เราอยากจะหลุดจากตรงนี้นะคะ คุณจะหลุดนะ คะทำอะไรไม่ดีไว้ก็จะได้รับผลของกรรมนั้นนะคะสองดาบ สองดาบขึ้นมาเป็นสภาวะที่มีทางเลือกตัวเลือกก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่คุณก็คือเขา ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภความรักคุณอยากได้คนที่ศีลเสมอเรา รักและเมตตาต่อกันนะคะ คนเราที่ศีลไม่เสมอกันมันก็คบกันไม่ได้แล้วค่ะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะ เบื่อค่ะเพื่อนๆสี่ถ้วยคือการเบื่อการรู้สึกมันไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งหวัง เรารักเขาทุ่มเทให้เขา มากกว่าเขารักเรา เขาเฉยเมยเขาไม่เห็นเรามีค่าเลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้ คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณยังดิ่งยังดาวนะอันนี้คำว่าที่ผ่านมา แต่ณตอนนี้คุณบอกว่าคุณพอแล้วคุณเหนื่อยกับความรู้สึกนี้ เหนื่อยกับการที่เราพยายามเพื่อใคร เขาไม่เคยเห็นคุณค่าของเราเลย ไม่รู้เราจะพายเรือให้เขาขึ้นฝั่งแล้วเขาก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยเหลียวหลังมามองถึงความรักความดีความงามของเราเลย คุณมูฟแล้วนะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ มาดูกันคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะดิวหรือแม้แต่คนที่คุณเป็นประเด็น เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ของราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ หนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆมีคนใหม่ๆเข้ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้คุณนะ คุณก็รับไว้ด้วยนะคะไพ่ตรงนี้มันขึ้นมาแล้วว่ารับไว้ เจ้าติกชาวตุลลัคนาตุล Wheel of Fortune โชคชะตาจะนำพาใครสักคนที่เจอคุณมาพบคุณ หรือแม้แต่โชคชะตาจะนำพาใครสักคนเป็นคนเก่าๆเป็นคนเดิมๆวนกลับมา เจ้าติกกับ Judgment ความยุติธรรมเสิร์ฟถึงที่นะคะ เขาคงไปแล้วไม่ได้ดี เขาก็เลยนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำให้ นะคะ แน่นอนแหละนะคะ กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมแหละดีหรือไม่ดีมันจะย้อนสอนหาเราหาเขาทุกคนณตอนนี้หมอว่าเขาได้รับผลแห่งกรรมนั้นแล้วนะคะและเรื่องราวดีๆที่คุณเคยทำให้เขาเขาก็นึกถึงค่ะเพื่อนๆเขาก็รู้สึกผิดและเสียใจนะ คือมันเหมือนเขารู้ค่าในเวลาที่รู้สึกว่ามันสายก็ได้นะบางคนหมอเห็นแล้วว่า คุณเป็นคิงถือดาบรอเลย แต่ถ้าโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบรัก ได้แช่หรอชาวกรกฎลัคนากรกฎนะพบรัก คนที่รู้สึกว่าเขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็น14ครั้ง เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากดูดีที่จริงคุณก็ดูดีแล้วนะคุณรู้สึกว่าเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราดูดีขึ้นมาเป็นพลังงานบวกมาเป็นพลังงานความสุขแห่งจิตใจเรานะคะเข้ามา offer เราหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในความรู้สึก Temperance ธนูลัคนาธนูเขาอาจจะแตกต่างกับคุณก็ได้เช่นอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม นะคะหรือหน้าตาทางสังคมคุณเด่นกว่าเขาหรือเขาดังกว่าเราอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ความรักมันไม่ได้แตกแยกนะ แต่ว่ามันอาจจะต้องจูนนะคะต้องปรับต้องพยายามนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา ควีนถือไม้เท้านะคะ คนคนนี้ถ้าเพศชายคุณจะได้เจอท่านหญิงที่รู้สึกว่าเขาสูสีกับคุณทำงานเก่งมีความสามารถนะคะมีทัศนคติที่สูสีกันใกล้เคียงกัน มีอะไรที่คล้ายกันมากกว่านะคะมันไม่ค่อยคือแน่นอนแหละที่คำว่าแตกต่างมันอาจจะเป็นอายุหรือเป็นคนเด่นคนดังหน้าที่การงานโตแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อนๆทัศนคติหรือมุมมองอะไรบางอย่างคุณกับเขามันจะคล้ายกัน คุณจะได้เจอคู่แล้วนะคะโชคชะตาจะนำพาแต่ถ้าใครนะคะ มีโอกาสที่ใครบางคนคนเดิมๆของคุณก็ได้นะหมอไม่รู้ว่าตรงกับใครบ้างจะวนกลับมาเหมือนกัน นะคะขอดูนิดนึง ขอดูว่าความรักความสัมพันธ์คนที่คุณรักคนที่คุณคบหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นก็คิดยังไงคุณ อันนี้หมายถึงว่าทั้งคนใหม่กับคนเก่าแต่ถ้าคนเก่าไม่มาใครไม่มาคนจะมีคนใหม่แต่หมอไม่สามารถมีบางคนคอมเมนต์ว่า ยังไม่เก็ตนะคะยังไม่ละเอียดนะคะ อยากจะให้ชี้ชัดไปเลยว่าใครดีไม่ดีเราจะเลือกใครหมอพูดขนาดนั้นไม่ได้แล้วค่ะ นะมันอันนั้นมันคือคุณถ้าคุณอยากดูละเอียดขนาดคุณจะไปดูดวงส่วนตัวอันนี้มันเป็นไพ่รวม นะคะไพ่มันก็บอกอยู่ว่าคนเก่าจะกลับมานะแต่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนคุณอยากได้ความชัดเจนที่ผ่านมาคุณเหนื่อยกับเขามาเยอะแต่ณตอนนี้คุณอยู่ได้ นะคะไพ่ก็ออกจากตรงนี้หมอไม่สามารถไปเลือกแทนคุณได้ถูกไหมคะ มันจะติดกรรมไปด้วยนะคะ จะไปเลือกใครจะไปบอกว่าอย่าเลือกคนนั้นอย่าเลือกคนนี้นะคะหมอไม่ใช่หน้าที่ของหมอเนาะนะคะ ขอดูนิดนึงนะ2ถ้วยนะคะใบแรกเลยเนี่ยขึ้นมา2ถ้วย2ใบแล้วนะ ควีนเหรียญ คนที่คุณรักคนที่คุณคบหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นก็คิดยังไงกับพิจิกบ้างนะคะ1ดาบ Emperor นะคะ Magician 8ถ้วยนะคะ10เหรียญ8ไม้เท้า The Fool Knight ถือถ้วย10ถ้วย ใต้สำรับมีคนที่ตื่นรู้มีคนที่รับรู้อาจจะตื่นสายไปหน่อยนะเพื่อนๆกว่าจะรู้กว่าจะเข้าใจธรรมชาติกว่าจะรู้ว่าคุณมีค่ากว่าจะรู้ว่าคุณคือความรักที่แท้จริงและมั่นคงกับเขาเป็น Emperor คุณกับเขาอาจจะเคยสถานะเป็นแฟนเคยอยู่กับเขามานานก็ได้นะคะชาวราศีพิจิกเขาเพิ่งตื่นรู้ เขาอยากกลับเข้ามา เพื่อขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเขาเพิ่งรู้ว่าคุณดีแค่ไหนเพิ่งรู้ว่าเขารักคุณ นะคะเนี่ยเขาอยากได้ความชัดเจนหรือกลับมาคราวนี้เขาอยากจะชัดเจน กับคุณก็ได้จากจะกลับมาเพื่อแก้ไขบางอย่างที่ผ่านมาพวกคุณสองคนหมอไม่ทราบนะแต่ไพ่นี้คือบางคนอาจจะเคยไกลกันที่ผ่านมาหรือไม่ก็ความรักไม่เอาใจใส่กันมากดีพอจับมือกันไม่แน่นหรือ ถ้าเราดีพอแล้วเรารักเขาเราทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้เราต้องเชื่อมั่นว่า เราทำทุกสิ่งทุกอย่างดีแล้วแต่เขาไม่เติมเต็มเองก็มีนะคะตรงนี้นะทีนี้พอเรารู้สึกว่าเราอยู่ได้เขาก็อยากกลับมาเพื่อมารักคุณ ไพ่มันขึ้นมาอย่างนั้นนะคะเขาเคยห่างคุณไปเคยเทกันไป กรณีคนโสดมีเกณฑ์ที่ได้พบรักคนนี้เขาจะพยายามเพื่อคุณเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสุขคนให้ความสมหวังคนที่ดีเด่นดีงามกับเขาเขามองคุณเป็นคนอย่างนั้นเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้หรือแม้แต่เขาเลื่อมใสเราเขานับถือเรานะคะตรงนี้คบกันให้โอกาสกันและกันนะคะเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่คนหนึ่งแหละนะคะให้ความอบอุ่นใจให้ความเติมเต็มจะเข้ามาในลักษณะเพื่อนกัลยาณมิตร ตรงนี้นะคะแต่ก็มีบ้างที่ถอดใจถ้าคนที่ความรักอยู่ไกลนะคะหรือมันก็คู่ควรกับความพยายามอะเนาะเขาบอกเขาผูกพันกับคุณ ถ้าคนอยู่ไกลอาจจะมีการระแวงกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้แปลว่าต้องแตกแยกมันต้องเข้าใจกันมากกว่านี้นะคะเพื่อนๆนะคะ มาดูความรักในเดือนตุลานะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลบ้างจะเป็นยังไง นะคะ ความรักเดือนตุลาของราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ใบแรกเลย The Strength คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆด้วยคุณรักตัวเองคุณมั่นคงคุณมั่นใจคุณเข้มแข็งแล้วนะคะตรงนี้นะ The Sun คุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับเงินกับงานของคุณ ชาวราศีพิจิกมีโอกาสเดินทางด้วยค่ะช่วงนี้2ถ้วย8ไม้เท้านะคะคุณมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่9เหรียญแต่คุณไม่รีบไม่ร้อนนะเพื่อนๆคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่า นะคะประสบการณ์ทำให้คุณรู้สึกว่า คือเอาง่ายๆหมอไม่ได้บอกว่าคุณกลัว แต่ไพ่มันขึ้นว่าเรามีกำแพงนะคะ คล้ายๆว่าพอเราเคยเจ็บเราเสียใจเราจะไม่ทุ่มเทให้ใครมากมายถูกไหมคะเราก็อาจจะดูความพยายามของเขาเป็นหลักดูซิว่าเขาจะพยายามเพื่อเราไหมทุ่มเทแค่ไหนในความรักความสัมพันธ์ คล้ายๆอย่างนั้นแหละค่ะคือนะคะเราก็จะค่อยๆดูกันไปโชคชะตาจะนำพาใครสักคนไม่ว่าจะคนเดิมหรือแม้แต่คนใหม่ได้วนกลับมานะคะตรงนี้สำหรับบางท่านนะ Hierophant นะคะ คุณยังยึดมั่นในศีลธรรมถ้าใครที่ใช่หรือศีลเสมอเรา นะคะเราจะมีคนที่เข้าหาเราเองนะคะตรงนี้ดูเวอร์เนาะ1ดาบนะคะ โอเค8เหรียญ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะหนึ่งนะ อาจจะมีใครสักคนมาง้อคุณมาขอโอกาสจากคุณนะคะตรงนี้ นะคะความรักคือ ความเข้าใจหรือไม่คุณก็คอมพลีททุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะคุณอาจจะมีคำถามอยู่ในใจกลัวกังวลเขาจะเป็นเหมือนเดิมอีกไหมเขาทำอะไรคือเรามีแผลนะคะเพื่อนๆแล้วคุณก็อยู่ได้ด้วยตนเองแล้วก็ได้ นะคะณตรงนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาสำหรับคุณ นะคะไม่ว่าจะโสดหรือคนเก่าแต่โสดหมอจะบอกเลยว่า มีเกณฑ์ที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะคุณก็อยากอยู่กับตัวเองนะเนี่ยขึ้นมาตั้ง2ใบ นะคะคุณรักตัวเองอยู่กับตัวเองมันเหมือนว่าเอ๊ะเราโสดเราก็ไม่ได้ทุกข์ใจนะเราก็มีความสุขมีความสบายใจมีเงินมีงานที่เราทำนะคะเรารอคนที่ใช่สำหรับเราดีกว่าแน่นอนละค่ะโชคชะตาจะนำพาเห็นไหมคะ New Love มาให้คุณนะคะแล้วก็ คนที่สมควรที่คุณจะได้ความรักดีๆนะคะเป็นความรักที่โรแมนติกนะคะเขาจะเข้าใจคุณในแบบที่คุณเป็น อาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ชอบไหว้พระเหมือนกับเราคนที่ทำงานเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักโหราศาสตร์หมอดูเป็นคนต่างประเทศต่างชาติหรือใครก็ตามเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นเพราะโชคชะตานำพาแต่ความรักนี้นะคะคุณอยากได้ความชัดเจนคุณก็รู้สึกดีแหละเพราะสองถ้วย นะคะแต่ว่าเราจะค่อยๆดูกันไปคนคนนี้อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนที่โดดเด่นหรือถ้าไม่สวยไม่หล่อก็คือหน้าตาดีโปรไฟล์ดีนะคะตรงนี้ขึ้นมานะหรือตัวเราก็ได้นะคะคุณจะค่อยๆดูกันไปค่อยๆคบค่อยๆคุยความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนานะคะ นะคะมีเกณฑ์คนเก่าด้วยนะคะ ทีนี้มาดูการเงินการงานของราศีพิจิกลัคนาพิจิกในเดือนตุลาบ้าง จะเป็นยังไงนะคะ ราศีพิจิกนะคะช่วงนี้งานเยอะงานมากหรือภาระเยอะนะคะ คิงถือดาบมันไม่ง่ายสำหรับคุณนะคะคุณต้องไฟท์กับบางสิ่งบางอย่างหรือมีคนที่พร้อมที่จะไฟท์กับเรากดดันเราก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่คุณจะผ่านภัยแหละเพราะคุณใช้สติปัญญานะคะคุณไม่ได้ใช้กำลังเนาะ นะคะไพ่ตรงนี้สองไม้เท้าคุณอาจจะมองถึงโอกาสใหม่ๆนะคะงานที่2ก็ได้นะหรือบางคนก็เกี่ยวกับออนไลน์การค้าการขาย มีงานที่1ก็มีงานที่2ก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมาแน่นอนละ คุณมีคู่แข่งเยอะนะราศีพิจิกแต่ไม่ต้องกลัวนะคะคุณเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่โดดเด่น รายจ่ายก็ยังเยอะนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะรายจ่ายเยอะ นะคะ แต่รายได้สินะคะหมอฟิกไปที่รายได้8เหรียญอินคัมเข้ามาคุณอยากเก็บเงินให้ได้มากขึ้นมีโอกาสนะที่ผ่านมาถ้ามันแย่ๆมันเป็นปัญหาเรื้อรังหรือปัญหาอะไรที่คุณเคยมีเรื่องเงินทองมันจะดีขึ้นนะคะตรงนี้นะคะมันจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วยความพยายามและโชคชะตา นะคะมันมีเวลาของมันอยู่มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะตรงนี้นะ ปัญหาค่ะเพื่อนๆ คือตัวคุณดีนะคุณเห็นไหม5ดาบน่ะ นะถ้าไม่5ดาบก็5ไม้เท้าขึ้นมาบางคนนะคะมีปัญหาหลายฝักหลายฝ่ายที่จริงตัวเราดีเพื่อนนะคะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือบริวารก็ตามมักจะนำปัญหามาให้เราหรือสร้างปัญหานะคะตรงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าบางทีก็เบื่อบางทีก็เซ็งแต่ไม่เป็นไรค่ะคนที่โอเคก็ยังมีอยู่นะคะตรงนี้ขึ้นมานะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ นะคะ The Wheel of Fortune หมอบอกไปแล้วว่าถ้าอะไรที่มันแย่ๆมันจะต้องผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาแล้วมันจะดีขึ้น นะคะหน้าที่การงานโตรับราชการคุณมีปัญหาคุณเคลียร์ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะคะเพื่อนๆนะคะบุญเกื้อหนุนราศีพิจิกยังเป็นคนยึดมั่นถือมั่นในเรื่องคุณงามความดีอยู่ประสบความสำเร็จมีโอกาสมีรถมีโอกาสมีเงินนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ ไพ่ของคุณออกมาดีนะคะตรงนี้ขึ้นมาจัสติกนะคะใครรอข้อสัญญารอวีซ่านะคะกู้ไฟแนนซ์มีโอกาสผ่านนะคะมีโอกาสมีรถมีโอกาสมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะไพ่ดีขึ้นด้วยนะคะแต่ก็ไม่แน่นอนแหละ บางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อนฝูงบริวารคนรอบข้างอาจจะนำปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกใจให้เราเราก็อาจจะเบื่อแต่เราจะแก้ปัญหาด้วยสติด้วยปัญญาฐานบุญของคุณยังดีอยู่ค่ะเพื่อนๆตรงนี้ราศีพิจิกนะคะถ้าอะไรที่คุณมีปัญหาเรื่องรายจ่ายที่มันสะสมมาที่ผ่านมามันจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีเพราะว่ามันมีเวลาของมัน นะคะ อันนี้คือไพ่สัจธรรมไพ่กรรมมาจากไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา อะไรที่แย่ๆมันจะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะเพื่อนๆมันจะดีขึ้น นะคะ งั้นหมอขอไพ่แนะนำคุณนะคะไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง อ๋อไพ่พระขึ้นมานะคะ หนึ่งดาบ The Star นะคะ The Empress The Strength นะคะเพื่อนๆไพ่ใต้สำรับเป็น The Sun ชาวราศีพิจิกบอกว่าตอนนี้ฉัน คือคำหมอไม่ได้บอกว่าคุณต้องอยากอยู่เป็นโสดนะแต่หมายถึงว่าถ้าใครที่เข้ามา คุณจะ treat ทุกคนนะคะตรงนี้ The Empress หมายถึงว่าสิ่งต่างๆที่เราเคย หมอเชื่อว่า The Empress เนี่ยเป็นดาวศุกร์เทพธิดาวีนัสคุณต้องดูแล take care ความรักของคุณต้องดีมากๆแหละ offer ทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทแต่ณตอนนี้คุณบอกว่าคุณพอแล้วคุณจะนั่งบนบัลลังก์ของคุณถ้าใครรักเราเขาต้องพร้อมที่มีศีลเสมอกับคุณ นะคะคุณอยากได้ความจริงและชัดเจนมุ่งหน้าไปด้วยกันเท่านั้นรักและเมตตาต่อกันคุณเข้มแข็งแล้วนะคะเพื่อนๆแต่แน่นอนละค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคู่ของคุณเห็นไหมคะ Empress ตรงนี้ Emperor ก็อยู่ตรงนี้ในคู่นี้ก็ขึ้นมาคุณจะได้เจอใครสักคนที่เป็นคู่ของเรา เข้ามาแล้วจริงจังและชัดเจนกับเราเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพานะคะเพื่อนๆนะคะ คุณอยากมีความรักที่มั่นใจและมีความสุขอันนี้ทุกคนแหละนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเพราะเราเคยดูแลเอาใจใส่ดีมากอย่าไปคิดว่าเราต้องอาภัพนะคะเพื่อนๆมันอาจจะไม่ใช่สำหรับเราก็ได้มันอาจจะเป็นแค่คู่วิบากกรรมที่จรมายังไม่ใช่คู่ของเราเพื่อมาสร้าง คือมาเจ็บมาเสียใจนะคะ แต่ณตอนนี้หมอว่าคุณจะได้พบเจอความรักที่มั่นคงขึ้นและชัดเจนกับคุณ นะคะ หน้าที่การงานก็เริ่มดี การเงินเงินทองก็เริ่มสะพัดขึ้น มีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีโชคด้วยพิจิกนะคะ ตรงนี้ ขอบคุณมากมายราศีพิจิก ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ ช่วงนี้หมอขอพักนะคะ เพื่อนๆหมอคิวยาวมาหลายวันแล้วนะคะ ติดต่อกันวันที่ 26 นะคะ ถ้าท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่พร้อมรอได้นะคะ ทักเข้ามาเราพร้อมโอนนะคะ แต่ไม่ใช่ได้ดูวันนั้นนะ มันอาจจะต้องรอคิวเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนถูกไหมคะ เพราะว่าคิวมันอาจจะเต็มวันต่อวัน มันไม่ได้ยาวหรอกค่ะ แต่สำหรับคนที่รอได้นะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ